กับเพื่อนๆลุงเฉลิมพีรีเกษตรสมคิดนะครับ ขณะนี้เวลา 8 นาฬิกา กับ 25 26 นาที 27 นาที 8 นาฬิกา 27 นาทีของวันที่ 9 สิงหาคม ผมคอยจะลืม <laughs> 8 นาทีเอ้ย 8 นาฬิกากับอีก 28 นาทีของวันที่ 9 สิงหาคม 2563 หลังจากเราไปเก็บดินรากข้าวในนาข้าว แล้วมาตากแดดแล้วก็ พาเพื่อนๆมาเก็บดิน กอไผ่ดินรากไผ่ต่อเลยนะครับขุดลงลึกๆนี่สักนิดครับเพื่อนครับประมาณคืบหนึ่ง อาจารย์บอกว่าขุดลงลึกๆสักหน่อย จุลินทรีย์จะได้เยอะๆ บริเวณกอไผ่กิมซุ่งนี่แหละครับ ก็พาเพื่อนๆมาเก็บดินตัวอย่างที่2คือดิน กอไผ่นะครับอาจจะเป็นตะกร้าเล็กๆก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่สะดวก ร่อน หลังจากเราขุดแล้วเราก็ ร่อน ผมเอาตะกร้าใหญ่ๆชัวร์กว่า 100% นะครับ ก็ เดี๋ยวจะไปตากแดดให้แห้งนะครับแล้วก็เก็บไว้ใช้นานๆแต่จริงๆแล้วค่อยๆเก็บไปเรื่อย ก็ดีครับทยอยเก็บไป มันจะมีบางช่วงที่ฝนชุก ดินไม่แห้งก็จะลำบากเพราะนั้นก็เก็บ ดิน เอาไว้ก่อนที่ฝนจะชุก หรือฝนจะตกนะครับ ดินแห้งเนี่ยเราไม่ต้องเสียเวลาไป ทำให้ดินหมาดหรือไปตากแดด เกิดความยุ่งยาก สู่เราเอาดินที่มันมี ความชื้นต่ำๆคือดินแห้งนั่นแหละครับดีกว่านะครับ ก็ค่อนข้างจะละเอียดละออ มี เพื่อนๆลูกศิษย์ลูกหาถามว่า เก็บยังไง ถ้าเราจะไปบอกเก็บเลยก็จะมีความยุ่งยากก็อยากให้ ลูกศิษย์ลูกหาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเราปั้นซะก่อน พอปั้นแล้วเก่งแล้วเดี๋ยว มาว่าขั้นตอนต่อไปตอนนี้ ทุกคนเก่งนะครับ ก็เลยจะให้เก็บดิน เพื่อเพิ่มเชื้อ เวลาปั้นก้อนเนี่ยเชื้อจะขึ้นดีขึ้นนะครับ พยายามจะเขียนหลักสูตรให้มันตรงกับใจเราแล้วก็ตรงกับใจ หลายๆคนแต่ว่ากระบวนการ การเรียนรู้ก็จะยุ่งยาก ถ้ามีการกระบวนการยากๆหลายคนก็อาจจะบอกว่าไม่ยากแต่ไปเจอคนบางคนเขาบอกว่ายุ่งยาก คำเดียวเนี่ยคนเป็น10เลิกหมดเลยไม่ทำเลย เพราะนั้นก็เป็น ความยุ่งยากที่จะไปบอกไปเล่ากันนะครับก็เลย สำหรับคนที่ คิดว่าอยากจะยึดเป็นอาชีพอยากจะ ทำ ปั้นก้อนให้เป็นเรื่องเป็นราวใช้กับตัวเองแล้วก็แบ่งปันตามพี่ตามน้องก็เรียนรู้ร่วมกันนะครับ เป็นตอนที่2นะครับตอนที่2นี่เราจะเก็บดินกอไผ่ให้เพื่อนๆได้ เห็นกันว่าเก็บยังไง นะครับ ตอนที่3ก็จะเป็นดินปลวกนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บดินปลวกต่อ ถามว่ายากไหม ไม่ยาก อยู่ที่เราอะครับ บางทีการทำไม่ได้ยุ่งยากแต่ปากเนี่ยครับบอกว่ายากมันก็เลยทำให้ยากมากขึ้น ตอนนั้นก็เลย จะโพสต์เป็นตอนไปนะครับเพื่อนๆลุงเฉลิมพีรีเกษตรสมคิดนะครับ ตอนที่เก็บดิน รากข้าวตอนเก็บดิน กอไผ่ ตอนเก็บดินปลวกมี3ตอน แล้วก็เอาไปปั้นกันนะครับ คาดว่าน่าจะปั้นได้พรุ่งนี้ครับวันนี้คงปั้นไม่ได้เพราะดินรากข้าวคงไม่แห้ง เราได้ ดินกอไผ่สมใจปรารถนา ขุดลึกๆสักหน่อยนะครับเพื่อนๆครับ อาจารย์บอกว่า ลึกๆนะจุลินทรีย์เยอะกว่าจุลินทรีย์จะอยู่แน่นมากกว่าที่เขาพบ โดยเฉพาะจุลินทรีย์ที่อยู่กับ กอไผ่รากไผ่นี่แหละครับ ฝนยังไม่ตกนะครับเราได้ดินกอไผ่แล้วครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บดินปลวกกันเป็นตอนที่2เก็บดิน กอไผ่ไปปั้นก้อน ขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์เบญจคุณกันครับ ได้แล้วครับเพื่อนๆครับ